โอ้โหตอนนี้ถึงสระบุรีแล้วนะครับ สี่ชั่วโมงสามสิบนาที อากาศตอนนี้คือวิ่งสู้ฟัดมากๆเลย โคตรจะร้อน เป็นยังไงบ้าง
หายใจแบบไม่ไหวเลยอ่ะ
อ่า สภาพ ไป เราเข้าร่มกันดีกว่านะ ไม่ไหวละ ไปพักก่อนยิ่งเข้าใกล้กรุงเทพยิ่งร้อนเรื่อยๆอ่ะเออ มาจาก
สี่สิบเอ็ดองศา
ตอนนี้เท่าไหร่นะ
สี่สิบเอ็ด
สี่สิบเอ็ด เจ้าไม่กรุงเทพไม่สี่สิบห้าแล้วเนี่ย โอ้โห นี่เรากำลังมุ่งหน้า เข้าสู่ฝนเต็มๆนะ
มาแล้วจ้า
ไม่น่าปากดีเลย มาละ
มาแล้วจ้า ชมเชย
โอ้โห
เย็นจ้า
<laughs> สมใจครับ <laughs>
เย็นเย็นเลยนะฮะ
เออ โอ้โห เดี๋ยว ลดแอร์หน่อยเถอะ หนาวจัดเลยโอ้โห ผ่านน้ำหนาวมานี่ สมชื่อ นึกว่าเอามือแช่ตู้เย็นมาทั้งทาง ตัวเองเป็นยังไงบ้าง
หนาวสุดๆเลย มันหนาวเหลือเกิน ทั้งหลุม ดากนี่ ไปมืด